สวัสดีครับแฟนกลับทุกทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยดีวิธีไทยบวกจิตเมืองนนจากวิธีมวยอตกสนะครับแต่จําวันอาทิตย์ที่29พฤษภาคมพุทธศักราช2565นะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลา11.45นาฬิกานาทีนะครับคู่แรกนั้นเป็นสิงห์ชออัจฉริยะนะครับพบกับทางด้านสังรบมวยหูสายเขมรที่หนักหน่งัสิบปอน คู่ที่2ก็จะเป็นพริกไทยดําส์ป่าโอนะครับพบกับทางด้านเพชรวีโวคลิกลับมวยไทยที่น้หนัก135ปอนด์คู่ที่3นะครับคู่รองคู่เอกก็จะเป็นบารมีซูจิบารมีเกี้ยวพบกับทางด้านยอดสยามสอจอวิชิต8ดิว้วที่น้ําหนัก,ก132ปอนด์และคู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นจรวดศึกเกียรินาวีพบกับทางด้านธงสยามเกียตรติรงฤิที่น้ำหนัก,ก139ปอนด์นะครับนี่เป็นรายการมวยศึกมวยดิวิชไทยบวกจิตเมืองนนท์นะครับ มาดูผลการช่างน้ําหนักนะครับเมื่อเช้านี่คู่แรกนั้นสิงห์อฉริยะนะครับหรือเจ้าสิงห์จิตเมืองนนท์มวยทีมงานผู้จัดนะครับร้อยสปอนด์มาร้อยลดอยู่ศูส่วนสังรเนี่ยมาร1 5ยสิบาปอนด์เทพีกัดคู่ที่2ครับพริกไทยดำสิทธิ์ป๋าโอพิกัด 135. มานะครับมาร้อ1ส่ลดจุู่งส่วนเพชรวีโวคลิกลับมวยไทยมาร้อยสามสาปอนด์เทพีกัดนะครับ คู่ที่สามบรารมีสุจิมมีเกี้ยวพิกัด132ปอนด์นะครับมา132.3ลดอยู่0.3นะครับส่วนยอดสยามเนี่ยมา132.4ลดอยู่0.4จะตรวดศึกนะครับพิกัด139นะครับมา138.8ขาดอยู่0.2นะครับส่วนธงสยามมา139.7ลดอยู่0.7นะครับมีนั่นหลักเมื่อเช้าต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้น สิงช่ออฉริยะหรือเจ้าสิงจิตเมืองนนท์นะครับมวยในทีมงานผู้จัดตัวนี้ฝีมือดีครับแข่งหนักแรงเข่าในเหนียวแน่นครับตัวนี้หมัดหนักสอกคมถีบได้หนักได้แรงนะครับเจอกับสังรบมวยหูสายขมิ้นหรือเจ้าสังรบช่อคไกรเนตรตัวนี้ก็วุฒิหนักแรงครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับลูกเดินลูกจับลูกตีนี่แข็งแกรง่งแต่วันนี้นะครับสิงมีเป็นมวยทีมงานผู้จัดฝีมือดี น้าเสือที่นี่ไม่เป็นรองนะครับต้นๆน,น่าจะไปก่อนนะครับถ้าแพ้คงพลิกแพ้ท้ายเพราะว่าสั่งรบเป็นสูงยาวเขาแหลมแทงเจ็บจะเบียดผ่านก็คงเป็นท้ายทยนะครับผมแนะให้เข้าสิงไว้ก่อนก็ราคาดีๆก็ออกตัวบางทุนนะครับราคาดีราคาไหลก็ออกตัวบางทุนนะครับจะแพ้คงพลิกแพ้ท้ายแต่ว่ามีโอกาสที่จะม้วนเดียวจบได้เช่นกันนะครับผมจะไปที่สิงจิตเมืองน,อนครผู้แรกของรายการ ผู้ที่สองของรายการนะครับพลิกไทยดำสิทธิ์ป๋าโอนะครับตัวนี้พี่ชายของน้องบิวสิทธิ์ป๋าโอซ้อมอยู่สสต้อยแปดติวนะครับเป็นมวยเตะขาไต่หมัดเดินจับเดินตีช่วงหลังนี่ฟอร์มสุดครับนับนกมาตลอดนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับหนุ่มแน่นทีต่อทีโดนต่อโดนเนี่ยโอ้โหเหนียวเหน็บครับมวยตัวนี้วันนี้เจอกับเพชรพีโบคลิกคับมวยไทยเจ้าพญาเสือดำสอนายเดชนะครับซ้อมอยู่ที่คลิกคับมวยไทยนะครับเป็นครูสอนยิมด้วยนะครับ อันนี้ก็หนักแรงทุกลูกเก่าเกมแต่วันนี้นะครับผมชอบไปทีพลิกแตดาสิทธิ์ป้าโอในมวยทีมงานผู้จัดนะครับหนักแรงทุกลูกวันนี้น้ําหนักมาดีด้วยครับวันถ้าเป็นรองนะครับหน้าหลุนุนรองรุนนับน็อกได้เช่นกันครับพลิกแตดาสิทธิ์ป้าโอนะครับคู่ที่3ครับบารมีสุจิบันหมีเกี่ยวกับทางด้านยศสยามสจอวิชิต8ปดิ้วนะครับบารมีก็หรือเจ้าเพชรสำเร็จเอบปตอหนองยังทอยนะครับ ซ้อมอยู่ที่ซูจิบะมีเคียวตัวนี้เตะขาต่อยหมัดนะครับหนักแรงทุกลูกรุนน้ำนกไล่ตลอดนะครับรุนน้ำนอกได้เจอกับยอดฝีมืออย่างยอดสยามครับเก๋าเกมหนักแรงคู่นี้ความเขา่าพอๆกันนะครับแต่ว่ายอดสยามนี่ปกติก็ไม่ค่อยแพ้หมัดแข่งขวารุนแรงครับเข๋าเกมซ้อมอยู่ซซต่อยแปดดิ้วนะครับมวยตัวนี้ต้นๆน,น,นี่บารมีซูจิบะมีเกียวเนี่ยรุนน้บนอกได้ก่อนนะครับมีโอกาสรุนก่อน ผมก็ยังชอบไปที่บารมีนะครับเข้าไปแล้วต้นต้นรุ่นนํานอกได้ไม่นับไม่นอกนะครับราคาดีก็ขยับขยับของตัวบางทุนเอานะครับก็ยบสยามทิมส์กดีเช่นกันเขาเกมเช่นกันแต่ผมมองว่าบารมีเนี่ยุ่นนํานอกได้ครับเกมสั้นเกมยาวมีรุ่นตลอดแต่มย์คู่นี้ไม่ห่างนะครับมาดูคู่อีกรายการนะครับจรวดศึกเจ็ปนาวีนะครับตัวนี้เหนียวแน่นนะครับมยจากโคราชซ้อมอยู่มิสักวันนะครับ ฝีมือดีหนักแรงทุกลูกเข้าวันนี้เจอกับธงสยามเกตสรงริตัวนี้ก็ฝีมือดีเช่นกันครับหมวยคูยย่นี้สไตล์คล้ายกันใครเกตสรงริตั้งแต่ได้ใครมวยยอดเยี่ยมมาก็นักชกจะไม่ค่อยชนะนะครับไม่ค่อยชนะวันนี้ธงสยามมีโอกาสได้กู้ชื่อนะครับช่ารันหลักเหลี่ยมดีสองฟอร์มหลังก็เสมอมานะครับ ีน,นี้มาเจอจรวดสิกซึ่งอาวุฒหนักแรงตัวผมยังมองว่าวันนี้น่าจะตัวรอดได้ครับธงสยามเขียรทรงฤทธิ์ฝีมือดีกว่าหลักเหลี่ยมดีรวดเร็วเก็บกันบงังโตได้เก่งนะครับมวยตัวนี้ซ้อนอยู่เขียรทรงฤทธิ์ของเสียเบนนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ธงสยามเขียรทรงฤทธิ์นะครับสรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นผมชอบไปที่สิงห์จิตเมืองนนท์ในฐานะมวยเจ้าบ,บ้านน่าจะตัวรอดได้ครับวันนี้ส่วนคู่ที่สองครับพอบไปที่พริกไทยดำสิทธิ์ป้าโอครับ ฟอร์มสดหนักแรงรุ่นนับนอกได้เช่นกันอันนี้ทีตัวที่โดนตัวโดนผมมองว่าเด็กหนุ่มรุ่นใหม่อยู่ได้ครับคู่ที่สามนะครับชอบไปที่บารีมีซูจิมามีเกียวหนักแรงครับรุ่นนับนอกได้ต้นๆเกมสั้นเนี่ยรุ่นได้นะครับเกมยาวก็ค่อยเอาตัวบังทุนเอานะครับขยับขยายเอาเกรงราใดกันนะครับชอบไปที่ธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์ครับผีมือดีกว่าฉลาดหลักเหลี่ยมดีเก็บกันบังโตเก่งนะครับปราศจะกตัวรอดได้เด็กหนุ่มสิทธิเอกของเสียเบนนะครับ สองตัวกลับบ้านวันนี้นะครับตัวแรกผมจอบไปที่พิกไทยดำส์ป้าโอและก็ธงสยามเกตสรงริดครับสองตัวกลับบ้านนะครับแฟนคลับนะครับมองหามวยไลายพักยกอยู่นะครับผมขอแนะนำไลายพักยก24นะครับเป็นไลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับราคาเร็วจากสนามนะครับราคาเปิดมาเนี่ยแค่กิ๊กเดียวนะครับราคาน้ำแค่กิ๊กเดียวไม่เอาเปรียกลูกค้าครับมวยเสมอไม่กินที่อื่นนะครับกินนะครับ หลายที่ผมเข้าไปดูเนี่ยเมื่อเสมอกินราคาน้ําเปิดมาขี้ครึ่งสองกิกเลยนะครับที่นี่ดีแฟนคลับสนใจก็เข้าไปสมัครได้เลยนะครับเข้าไปศึกษาไปดูข้อมูลนะครับเพื่อมาปรับปรุงมาแก้ไขนะครับในการทนั้นนะท้องเลี้ยงครอบครัวเราก็ใช้ตรงนี้เป็นหลักประกันได้ครับแอปพลิเคชั่งสีที่เดียวจบครบทุกความมันแอปพลิเคชั่งสีที่นี่การันตีนเรื่องความมันคงจะได้การเงินนะครับผมเข้าไปดูแล้วเห็นว่าเป็นสิ่งดีๆก็เลยนะแนะนําแฟนคลับให้เข้าไปดูเข้าไปศึกษาดูนะครับ ให้เรานําสิ่งดีๆจากที่ตรงนี้ไปพัฒนานะครับหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเรานะครับขอบคุณแฟนคลับที่ค่องข้างผมมาโดยตลอดนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มไลน์ผมส่งราคาส่งข้อมูลให้แฟนคลับก็ระดับปรมาจารย์อยู่แล้วครับคงเอาตัวรอดได้นะครับเป็นข้อมูลจริงแฟนคลับที่อยู่คข้างผมมาโดยตลอดก็ขอบพระคุณมากมายนะครับขอให้ท่านโชคดีร่ํารวยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ